เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมมาจองเวภาคหนึ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเห็นเพื่อนๆนะครับอ่า request กันเข้ามานะครับผมว่าให้เล่นทุนน้อยหน่อยทุนหนึ่งร้อยหน่อยนะครับเพราะว่า ปกตินะครับผมเล่นแต่ทุนเยอะนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็มีทุนมาหนึ่งร้อยนะครับขอ bet bet ที่บาทหนึ่งแล้วกัน
可以看到你的牌了哦。
อ่ะ เอ้า เฮ้ยดอกแรกจะเข้าเลยเหรอ เกินปุยมุ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ย ดอกเดียวรู้เรื่องนะครับ
五条。
นะครับกดไปทีเดียวนะครับเข้าฟรีสปินเฉยเลยอ้าวและไหลด้วยงานนี้ โอ้โหนะครับ bet หนึ่งบาทนะครับ เจอเว็บตรงแล้วแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันแล้วก็
二条。
รับชมเพื่อความบันเทิง อือหือ ขอแดงๆหน่อย ฮึบ
二条。
อือหือวายสองตัว
全中。
อุ้ยวายสองตัวเหลืองๆรออยู่ โอ้โห นะครับ ดอกนี้ได้มาร้อยเก้าสิบหกนะครับแม่ และยังเหลืออีกหกฟรีสปินนะ อือหือวายสอง ยังไงต่อ แม่ ได้อีกหกบาทครับ รู้เรื่องเลย อืม
东园一点红。
สวยมีตัวจ่ายอยู่ เอาเรื่อง ได้มาเจ็ดบาท ทีสุดท้ายอืม โอเคนะครับก็ได้มาสองร้อยเจ็ดบาทโอเค ก็ปรับเบ็ดหน่อยแล้วกัน
快点吧，
สักหกสิบแล้วกัน
我等的花都谢了。
เอาเป็นยี่สิบแล้วกันนะ ก็มาดูกันมันจะจ่ายหรือเปล่าหุ้ยแม่ scatter มันรออยู่นะครับ
二条。
สวย มีตัวจ่ายอยู่โอเค ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าใครอยากลองก็เดี๋ยวจะอันนี้ไว้ให้นะครับ
二条。
โอ้ยไหลสวยเก้าสิบหกบาท อืมได้มาหนึ่งร้อย
五条。东园一点红。
มีตัวจ่ายหรือเปล่า โอ้โห จ่ายไปทีเดียวเองนะครับ พอ bet ยี่สิบนี่รู้สึกว่านิ่งเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ อืม อ่ะสวยมีตัวจ่ายด้วย ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่า โอ้โห ฮึบมา สองแถวมาหยุด โอ้ยนะครับ โอเคนะครับเข้า free spin bet ยี่สิบบาทนะครับ <coughs> เห็นตัวจ่ายอยู่นะ ฮึบ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหมด free spin นี่พอเลยนะครับกำไรสองสามร้อยละ ถือว่าคุ้มแล้วนะ ว่ามีทุนมาร้อยเดียวเองนะครับ จะหวานหรือเปล่า โหวืดเลย วืดรัวๆเลยอะ เอาไว้สองตัวรู้เรื่องดิ มาดิเพื่อนร้อยยี่ เอากำไรสักเก้าร้อยพอละ รวมกับทุนด้วยไปหนึ่งพันพอดี เอ้ย สวยมีตัวจ่ายด้วยมีตัวจ่ายด้วยอะนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยเยอะขอสองแถว สองแถวไม่มาเลยวะ ตุ๊บ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย เบ็ดยี่สิบบาทมันทำไมมัน วายสองตัวแต่อยู่ห่างกันนิดนึง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอปรับเบ็ดขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วกัน <coughs> ก็ตามที่เป้าหมายไว้นะครับว่าตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบแล้วกัน เปิดเทอร์โบแล้วกันนะครับขออนุญาตเปิดเทอร์โบ โอเค <laughs> นะครับ เปิดเทอร์โบนะครับปรับ bet ปุ๊บขึ้นมาเลยนะครับก็มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า แต่ถ้าจ่ายถึงพันรอบนี้เขาพอเลย มีตัวจ่ายอยู่นะครับ โอเค อือหือได้มาสองร้อยสี่สิบ รูปสวยมีตัวจ่ายไหม มีตัวจ่ายอยู่โอเคสองร้อย วายสามตัวนะเพื่อนๆขอห้าแถวหน่อยแถวแรก สวย อือเอาเรื่องนะครับ เออหือ ฟรีในฟรีมานี่รู้เรื่องนะครับรออยู่นะครับโอ้โหได้มาห้าพันละ ทุนหนึ่งร้อยนี่ได้ห้าพันนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะครับอ้าว แล้วยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเลยไปได้ไงโอ้โหนะครับบวกอีกครับผม บวกอีกห้าเอ้ยสิบสองฟิลิปปินส์นะครับรู้เรื่อง นะครับโอ้โหนะครับมันทุนหนึ่งร้อยเองนะครับมันแบบว่ามันดีจัดเลยนะครับ โอ้โห ต้องที่นี่ที่เดียวเลยนะครับแบบ คุณพระพุทธรูปนะครับ <laughs> มาวายมาสองตัวครับเพื่อนๆอืมหืมได้อีกสองร้อยสี่สิบ โอ้โห ห้าขีดนะรออยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ตอนนี้ก็ได้กำไรนี้ถือว่าโอ้โห สิบเท่ายี่สิบเท่าสามสิบเท่าสี่สิบเท่า วายสองตัว อือหือ ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากนะครับแค่ทุนร้อยเดียวเองนะ ครึ่งหมื่นเลยนะ โอ้โหวายสองตัวมาดิเพื่อน ปึ๊บแม่ได้แปดสิบสี่ โอ้ย อือหือตัวแพงเลยนะถือว่าแพงนะมันมาเยอะ สามร้อยหกสิบครับ โอ้โหมาขอเรื่อยๆหน่อยด้วยกัน โอ้โหวายสองตัว แม่ตัวจ่ายไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เฮ้ย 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 แม่ ทีสุดท้ายครับเพื่อนๆอือหือมันจะเข้าแล้วเมื่อกี้นี้มันจะเข้านะ โอเคครับเพื่อนๆก็ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับก็มีทุนมาหนึ่งร้อยนะครับก็ได้ หกพันสี่ นะครับถือว่ากำไรนี่สิบแปดเท่าเลยนะเฮ้ยไม่ใช่เลย หกสิบห้าเท่านะครับผมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งแล้วกัน มันจะเยอะไปได้ครับผมอ่ะมันจะยาวนะครับเนี่ยอ่ะเบ็ดสี่สิบแล้วกัน อ่ะเบ็ดร้อยหนึ่งแล้วกัน นะครับมีข้างๆบอกว่าเบ็ดร้อยหนึ่ง
我听牌了。
โอ้โหนะครับ ปรับเบ็ดปุ๊บนะครับดอกเดียวรู้เรื่องเลยนะครับเอาเดี๋ยวหมดร้อยนี่พอเลย ผมนี่ มันจ่ายดีจริงๆนะ มาดูว่าฟรีสปินมันจะจ่ายหรือเปล่าร้อยหนึ่ง แต่มันเงียบๆนะ เงียบๆนะเพื่อน อึ๊บสวยวายสองตัวมาซ้อนกันแบบนี้ ได้แปดพันอุ้ย เบอร์หก นะครับโอ้โห ดอกนี้ได้มาเก้าพันหกนะครับ bet หนึ่งร้อยนะครับโอ้โห แม่งของจริงเลยวะ อือหือ นี่เก้านาทีกว่านะครับถ้าไม่ติดว่าทำซีรีส์สั้นไปแล้วนะเนี่ยสิบสองนาทีเลยนะ อ่ะสวย อือหือแปดร้อยวายอยู่ไกลเกินนะครับมา โอ้โหโอเค bet หนึ่งร้อยได้มาหมื่นหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันโอ้โหหนึ่งร้อยได้หมื่นหกนะครับถือว่าโคตรคุ้มนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฝากเพื่อนติดตามด้วยกันสวีดัสสวัสดีครับผม